ว่าคุณเศรษฐาควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเนี่ย มองยังไงคะ
ผมว่าดีนะผมคิดว่าดีครับ
อืม
คุณเศรษฐาจบเศรษฐศาสตร์นะฮะแกเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วแกเป็นนักการเงิน
อ๋อ
แล้วก็ผมว่า ในอดีต ผมก็เคยเห็นแกให้สัมภาษณ์เรื่องของการเงิน เรื่องของเศรษฐกิจพอสมควรนะ ผมฟังความคิดของแกแล้ว เอาเรื่องของ <coughs> แนวคิดเรื่องเศรษฐศาสตร์ไม่ปฏิเสธนะครับแต่ผมไม่รู้ฝีมือเท่านั้นเองเพราะเราไม่รู้เขาเก่งไม่เก่งยังไงเพราะเขาเป็นนักธุรกิจนะเขาไม่เป็นนักวิชาการเศรษฐศาสตร์ นะครับ <coughs> ก็ยังไม่รู้ครับว่าดีไม่ดี
แต่ว่าอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็มีหลายคนที่เป็น question ครับ
ถ้าเกิดว่ามีเทคโนแครตหรือว่ามีคนที่เชี่ยวชาญทางด้านการคลังเนี่ยมาช่วยอีกคนหนึ่งในตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยช่วยมันจะไม่ดีกว่านี้เหรอเป็นนายกรัฐมนตรีและควบรัฐมนตรีคลังเนี่ยในภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นแบบนี้น่ะพี่ใหญ่
เอาเข้าจริงๆนะคุณตะถ้าไม่คิดอะไรมากนะผมชอบอะไรรู้ไหมฮะผมชอบตอนที่ลุงตู่หลังจากปฏิวัติแล้วลุงตู่ก็ไปเชิญเอาผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆน่ะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีจำได้ไหมฮะ ช่วงแรกก็มีรัฐมนตรี มาจากคนนอกเยอะนะครับเพราะตอนนั้นมันหลังปฏิวัติ แล้วก็เราก็ได้คนดีนะครับเราก็ได้คนที่เก่ง โอเคบางคนอาจจะไม่เก่งแล้วก็ออกไปหรือบางคนมาจากการเมือง ก็ออกไปก็มีแต่ส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักแต่ละคน อย่างผมยังเสียดายอาจารย์ยักษ์อย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์ยักษ์ที่เป็นรัฐมนตรีช่วย อะไรนะเกษตร <coughs> ก็อยู่ได้แป๊บเดียวเป็นต้นนะครับมีหลายคนครับมีหลายคนที่เก่ง แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> ดูรายชื่อรัฐบาลผสมออกมา ผมว่า question เยอะครับ แล้วก็ต้องตอบสังคมให้ได้นะครับต้องตอบสังคมให้ได้ว่าคนนี้มาเพราะอะไรไม่ได้มาเพราะญาติพี่น้องหรือไม่ได้มาเพราะว่า พรรคการเมืองเลือกแล้วไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของประชาชนเลยอันนี้ไม่ดีแน่นอนครับ
พอวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าจากที่มีรายชื่อว่าจะไปเชิญ CEO นายแบงค์ใหญ่ๆมาเป็นรัฐมนตรีคลังและที่สุดแล้วนายแบงค์คนนั้นที่ชื่อ ซันใช่ไหมที่ชื่อซันเนี่ยเขาก็ปฏิเสธทำไมนายแบงค์ถึงปฏิเสธไม่ยอมมาร่วมเป็นรัฐมนตรีคลังอ่ะพี่ใหญ่มองยังไงคะ
คุณต้าจำได้ไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วครม.ลุงตู่ได้ไปเชิญคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วอยู่ได้ไม่กี่
คุณปรีดีดาวฉายจากกสิกรไทย
ใช่แล้ว <laughs> แล้วมาแค่ไม่กี่วันใช่ไหมแล้วก็ไป
แล้วก็ป่วยมาไม่กี่วันแล้วก็ป่วย
ไม่ได้ป่วยหรอกครับ <laughs> แกคงไม่อยากมาแหละ
อ๋
จริงๆจริงๆอย่างที่บอกฮะ วันนี้นะคุณตะเอาที่พูดตรงๆเลย วันนี้ใครมาก็เหนื่อยครับเพียงแต่ว่า คือใครมาเนี่ย แก้ไม่ดีคือถึงแม้จะแก้ดีก็ตามนะ มันก็จะมีคำติฉินออกมาเต็มไปหมดเพราะว่า เวลาเราอยู่ในสังคมน่ะ วันหนึ่งเรากลายเป็นคนสาธารณะขึ้นมานะครับมันก็ต้องพร้อมที่จะรับ กับสิ่งที่จะตั้งมาพูดแบบเนี้ยพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบมาด่ามา อะไรชี้หน้ามาว่ามาพูดคำหยาบๆมันต้องยอมรับทีนี้คำถามคือถ้าคนคนนั้น เป็นคนเก่งจริงนะครับแล้วก็ตั้งใจจริงทำงานเพื่อชาติจริงๆเรื่องพวกนี้คงต้องรับได้นะครับเพราะสังคมไทยเป็นสังคมที่อย่างนี้จริงๆฮะคุณตาเพราะว่า อะไรไม่พอใจก็โพสต์ก็โพสต์ก็ด่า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 เหมือนเวลาเราพูดใน ClubHouse เนี่ยมีพูดไม่ดีก็มีคนด่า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 อย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆตื้นลึกหนาบางของพวกเราคืออะไรยังไงเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสังคมที่รู้สึก <laughs> หลายๆคนก็ไม่อยากจะ เปลืองตัวว่างั้นเถอะครับก็เลยไม่มาเป็นรัฐมนตรีครับครับผม